ล่าสุด นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับออกมาเปิดเผยนะครับ สาเหตุแจ้งกับชาวนาว่า ขอเลื่อนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ไปก่อนนะครับไม่ทันแล้วฤดูกาลนี้นะครับหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีการประชุมสามัญใหญ่ของ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับครั้งที่หนึ่งครับทับหกเจ็ดนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมาแจ้งกับชาวนาว่าไม่ทันแล้วปุ๋ยคนละครึ่งครับ ออกมายอมรับกับชาวนาไทยนะครับว่าขอถอยไปก่อน เนื่องจากเจออุปสรรคหลายเรื่องครับพี่น้องครับ อาจจะเลื่อนไปฤดูกาลหน้า โครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับก็จะเริ่มในวันที่สิบห้าที่ผ่านมาครับแต่ ไปไม่ได้ครับติดปัญหาหลายอย่างล่าสุดออกมาประกาศเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับก็มาแจ้งข่าวสารปุ๋ยคนละครึ่งครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการลดต้นทุนการผลิตนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างครับพี่น้องครับการเพิ่มผลผลิตต่อไร่เนี่ยยังมีปัจจัยนะครับที่สำคัญเลยพี่น้องครับ ระบบชลประทานนะครับแล้วก็กลไกการตลาดนะครับและการใช้เทคโนโลยีมาประกอบด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าอยากให้ข้าวไทยนะครับสูงขึ้นนะครับมีคุณภาพมีการลดต้นทุนการผลิตจริงนะครับรัฐบาลนะครับ ควรลงทุนการบริหารจัดการเรื่องระบบน้ำชลประทานอย่างเป็นระบบด้วยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นทางเลือกของชาวนาครับที่ต้องการลดต้นทุนนะครับผลิตยังไงมีวิธีอีกมากมายนะครับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับกลับสร้างภาระให้กับชาวนานะครับ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับไม่เหมือนกับโครงการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ได้รับเงินโดยตรงและสามารถนำไปใช้ลดต้นทุนได้จริงครับทั้งค่าเก็บเกี่ยวค่าไถค่าหว่านค่าปุ๋ยครบวงจรเลยครับพี่น้องครับ
ตอนนี้นะครับโครงการ ไร่ละ หนึ่งพัน ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะ หวนคืนนะครับรอลุ้นต่อไปครับพี่น้องครับเพราะตอนนี้นะครับ ปัญหาของ ปุ๋ยคนละครึ่งนะครับเจอปัญหาหลายด่านรอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ทันต่อปีการเพาะปลูกนี้แล้วนะครับ ชาวนาบางส่วนพี่น้องบางส่วนนะครับก็ บางท่านนะครับ ปลูกข้าวอายุสั้นก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยปุ๋ยคนละครึ่งไม่ทันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ขอเลื่อนไปก่อนครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับ ปุ๋ยก็ราคาแพงนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้รองนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ใช้มาตรการลด สินค้าอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้อง คนไทยดีกว่าครับพี่น้องครับได้ประโยชน์ทั้งชาวนาได้ประโยชน์ทั้งพี่น้องที่ไม่ได้เป็นชาวนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใช้มาตรการลดปุ๋ยลดยาเคมีภัณฑ์ลดยาปราบศัตรูพืชพวกนี้นะครับก็มีส่วนลดต้นทุนการผลิตได้เหมือนกันครับพี่น้องครับ การลดต้นทุนการผลิตนะครับอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องเดียวครับพี่น้องครับมองกว้างครับภาพกว้างไว้เลยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นการลด สินค้าทุกอย่างแม้กระทั่งได้ประโยชน์ทั้งชาวนาทั้งพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นตอนทุกวันนี้นะครับข้าวของแพงครับพี่น้องครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นให้ฝากรัฐบาลนะครับฝากผู้มีอำนาจนะครับลดทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องเอามานะครับพี่น้องนะครับขอให้ลดมีมาตรการลด ข้าวของแพงก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่พี่น้องบางส่วนนะครับ ก็บอกว่าปุ๋ยคนละครึ่งก็ดีนะครับ ถือว่าลด ต้นทุนการผลิต นะครับแต่ผมว่าการลดต้นทุนการผลิตไม่ใช่ปุ๋ยเรื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกว่าเปรียบเทียบกับไร่ละพันไร่ละพันบอกว่าจ่ายไร่ละหนึ่งพันข้าวมีราคาตกต่ำแต่ทำไมนะครับ ทางผู้มีอำนาจ ทางสมาคมชาวนา ทาง สมาคมโรงสีไทย ทั้งหลายแหลกนะครับทำไมไม่ ฉุด ราคาข้าวเปลือกให้สูงขึ้นนะครับ
ปัจจัยการผลิตก็มีหลายอย่างครับไม่ใช่แค่ปุ๋ยครับพี่น้องมีทั้งค่าน้ำมันนะครับค่าแรงค่ารถไถนานะครับในฤดูกาลหนึ่งนะครับต้องไถสองรอบนะครับพี่น้องครับก่อนที่จะหว่านข้าวนะครับเพราะเนี่ยถ้ามีเป็นไปได้นะครับลดต้นทุนการผลิตก็คือ ให้กำหนดราคานะครับไปลดหนึ่งลดค่าน้ำมันนะครับลด ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเกี่ยวกับการปลูกข้าวนะครับค่าปุ๋ยนะครับค่ายานะครับอุปกรณ์ทุกอย่างครับพี่น้องก็เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ทั้งพ่อทั้งแม่เรานะครับที่ทำนามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อปุ๋ยก่อนอยู่แล้วซื้อปุ๋ยยังไงราคาข้าวก็ถูกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับ ปุ๋ยเลยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง อ่า ส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวนาเราครับคืออยากซื้อปุ๋ยเองนะไม่ต้องมีโครงการคนละครึ่งนะครับเพราะเนี่ยปุ๋ยก็ เป็นส่วนหนึ่งในการเพาะปลูกข้าวแต่พี่น้องบางส่วนเขาใช้ เกษตรอินทรีย์ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำนาแบบรูปแบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับเรื่องปุ๋ยเคมีเนี่ยตัดออกไปได้เลยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวเขามีคุณภาพ แต่ทาง ผู้มีอำนาจผู้เสนอโครงการบอกว่า ปุ๋ยจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและทำให้ลดต้นทุนการผลิตแต่ปุ๋ยไม่ใช่ให้ลดต้นทุนการผลิตครับพี่น้องครับปุ๋ยก็ต้องซื้อนะครับทุกอย่างก็ต้องซื้อแต่
เกษตรอินทรีย์นะครับหนึ่งถ้าเราทำนาด้วยระบบอินทรีย์นะครับจะมีการปลูกพืชคลุมดินนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแล้วก็ไถกลบนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดนี่ครับลดต้นทุนแน่นอนครับพี่น้องแล้วก็ใส่ปุ๋ย มูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายที่พี่น้องชาวนาที่เลี้ยงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับทางรัฐบาลนะครับยังมีเวลาศึกษาอีกมากมายนะครับศึกษารายละเอียดนะครับจังหวัดไหนครับพื้นที่ไหนนะครับปลูกข้าวพันธุ์อะไรนะครับข้าวนาปรังข้าวนาปีนะครับจะต้องศึกษาชนิดของพันธุ์ข้าวนะครับแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปัจจัย เรื่องปุ๋ยอย่างเดียวนะครับสายพันธุ์ข้าวด้วยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับถ้าเราพัฒนาสายพันธุ์ให้ดีนะครับมีคุณภาพข้าวก็จะมีราคาแพงแต่นะครับ ต้องหาตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเนี่ยครับทำนาปีบางส่วนทำนาปีบางส่วนทำนาปรังทำนาเลี้ยงชีพมาตั้งแต่ รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาขายเท่าไหร่เขาก็ขายเพราะเขาเป็นอาชีพของชาวนาพี่น้องเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกษตรกรทุกท่านนะครับ ราคาข้าวนะครับผมจำได้ครับเมื่อก่อนเลยครับข้าวกิโลกรัมละแปดบาทนะครับนานมาแล้วนะครับก็แปดบาทนะครับเจ็ดบาทก็มีหกบาทก็มีครับพี่น้องจนมาทุกวันนี้นะครับ ข้าวราคา กิโลกรัมละสิบหกบาทสิบห้าบาทนะครับ บอกว่าข้าวมีราคาแพงนะครับแต่จะลดต้นทุนด้วยการมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเกิดมาเพื่อเพิ่มผลผลิตมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับแต่อยากให้ศึกษาโครงการปุ๋ยคนละครึ่งให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งถ้าขอเลื่อนเป็นฤดูกาลหน้าแล้วนะครับขอให้ทางรัฐบาลนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในตรงนี้นะครับให้ศึกษาในการทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ทันฤดูกาลหน้านะครับถ้าบอกว่าเลื่อนไปฤดูกาลหน้าก็เดือนเมษาควรที่จะแล้วเสร็จแล้วนะครับทุกเดือนเมษาเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวนาได้หว่านข้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ทันต่อรอบ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับมีการเลื่อนแล้วนะครับเราพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านครับยังมีลุ้นนะครับว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ จะกลับคืนมาได้ไหมครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ